สนับสนุนโดยสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมใหม่เพื่อดูแลรูปร่าง
วี คิว เท็น สวยครบสูตรภายใน หนึ่ง เม็ดซื้อวันนี้รับฟรีอีกหนึ่งกล่องทันที โทร ศูนย์สอง สองเก้าศูนย์ สามเก้าเก้าเก้า
คุณผู้ชมกำลังสนุกสนานกับรายการคนดังนั่งเคลียร์นะครับวันนี้เคลียร์กับน้องเปิ้ลอยู่นะคะโอ้เมื่อกี้เราก็คุยกันไปเยอะนะชีวิตของหนูก็ดูดีดูดีนะทำมาหากินตัวจริงเลยนะคะเงินทองก็มีเก็บบ้านก็หลังเบ้อเลอเบ้อล่าไม่น่าจะมีข้อกรหานินทาใดๆเลยและดูจากภายนอกนะคะหนูดูสวยสวยสวยจริงๆเลยอ่ะ
ค่ะ
ไหนทำหน้าเชิดๆซิ อ่ะคุณผู้ชมไหนยิ้มนิดซิเนี่ยบางมุมก็แอนทองประสมอีกนิดหนึ่งก็เหมือนมิสยูนิเวิร์สสองสามคนมารวมกันหนูสวยมากเลยหนูไม่เคยคิดจะประกวดนางงนางงามอะไรเลยเหรอคะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> มารยาทหนูคงไม่ได้ถึงขนาดนั้น
ฉันฉันก็อุตส่าห์
<laughs> หนูมันเป็นพวกหญิงไทยใจทรามค่ะอาจารย์
หนูก็พยายามเย็นพยายามจะปูให้แกดูดีนะคะแต่รู้สึกว่าแกไม่รับบทฉันเลยนะคะเยเปิ้ล
เอาเหรอคะ <laughs>
ตายแต่นี่หนูเขาเมาส์มอยกันตามพวกหนังสือที่เขาชอบแบบนินทาดารา
ค่ะ อืม
อักษรย่อออ่างยอยักษ์คราวนี้มาเจออักษรย่อปอปา
ยอยักษ์ ค่ะ
กัลยามารยาทซาม
อืม
วงการบันเทิงยี้แม่คนนี้เวลาเดินผ่านไปไหนชีก็ขากถุยไปทั่ว
ค่ะ อืม
อะไรอ่ะเธอเดินไปไหนเธอก็ถ่มน้ำลายไปทั่วปากเป็นอะไรอะหยะแหยงขนาดนั้นนะเย่ไม่น่าเชื่อเลยจริงเหรอ
ค่ะถ้าเกิด ถ้าจะบอกว่าเปิ้ลเป็นคนแบบว่าเอ่อนิสัยแมนแมนทอมทอมอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นคนโผงผางอะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นคนปากจัดอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ถ้ากิริยามารยาทอะไรที่แบบเนี้ยเปิ้ลขอเถียงว่ามันไม่ใช่เพราะว่าเปิ้ลมีความรู้สึกว่าคุณพ่อคุณแม่เปิ้ลเลี้ยงมาดีมารยาทอย่างนี้มันไม่ใช่ไม่ใช่มารยาทที่ดีของผู้หญิงอะค่ะ
อ๋อแล้วทำไมเขาไปเขียนได้ไงว่าเธอ ขอโทษนะคะ
<laughs> แล้วแล้วขอโทษนะคะเป็นคนหยะแหยงคนที่ทำนิสัยอย่างนี้ด้วยค่ะเวลาได้ยินเสียงจะรู้สึกว่าขนลุกขึ้นมาทันที
อ๋อแล้วทำไมเขาเขียน แกไม่ต้องมาหยะแหยงฉันฉันแค่ทำท่าเท่านั้นย่าฉันไม่ได้เป็นจริง
อันนี้หนูพูดจริงๆนะคะเวลาแบบได้ยินคนแบบนี้จะจะแบบเคยเป็นไหมคะเวลาเราไม่ชอบแล้วมันจะ อย่างเงี้ยแล้วจะรู้สึกว่าทำไมเขาต้องทำอะไรแบบนี้ด้วยแล้วพื้นเป็นที่สาธารณะแล้วน้ำลายของเรามันเป็นสิ่งสกปรกบางทีไปทำในห้องน้ำก็ได้อะไรก็ได้
ฉันก็ตกใจเหมือนกันเวลาใครทำแบบนี้แต่ฉันก็จะทำอย่างเงี้ย อร่อยดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะได้ไปดูหยะแหยงหนักเข้าไปตกลงเปิ้ลไม่ได้เป็นคนแบบนั้นใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ทำไมเขาไปเขียนบางทีนะคุณผู้ชม
ปอปาในวงการเนี่ยมีหลายคนนะคะไม่ใช่แค่เปิ้ลภารดีคนเดียวแต่ว่าก็เป็นหนึ่งในอักษรอันนั้นเขาก็เลยมาถามเราและคำตอบนี้เราเออคำถามนี้เราก็เคยได้ตอบไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วก็เกิดใครรู้จักนิสัยเปิ้ลจริงๆก็จะรู้อะค่ะว่าเราเป็นคนไม่ถมน้ำลายเลย
อืม ก็มีคนมาถามฉัน ก็มีคนเขาก็มาถามเหมือนกันว่าเป็นปิ้งสักหรือเปล่า
ปิงสัก
ปอบปาดนะคะเดี๋ยวก็ลากเข้ามาได้
เปลี่ยนชื่อตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย งั้นเดี๋ยวหนูขอเปลี่ยนเป็นเยิ่นภารดีแล้วกันนะคะ
ค่ะนี่ถามหน่อยสิคะในวงการบันเทิงเขาก็เมาส์มอยว่าเธอวีนวีนวีนเธอไปลาวีใครต่อใครเขาแบบแตะไม่ได้
จะได้เป็นอักษรยอยักษ์ ค่ะ ค่ะ
the untouchable เหรอจริงหรือเปล่า
ค่ะวีนค่ะวีนแตกเลยเข้าเข้าถ้าเข้าวงเอ่อเขาเรียกอะไรถ้าไปถึงกองถ่ายขอวีนก่อนค่ะขอด่าก่อนช่างหน้าช่างผมนี่ไปทำอะไรมานี่เลยเนี่ยเสร็จปุ๊บค่อยนั่งแล้วพอหลังจากนั้นมันจะด่าเราค่ะถูกต้องไหมคะอาจารย์
ว้ายตายแล้วตาย ทำไมหนูรู้ไปหมดเลยพี่อุตส่าห์ไม่ค่อยกล้าพูดนะคะ
จริงค่ะเรื่องจริงค่ะเราจะต้องเข้าไปแบบยังไงกระทอยนี่อะไรอะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเล่นกับเขาอย่างนี้ไปก่อน
ฉี่ก็
นี่โหนี่แปรงอะไรเนี่ยซื้อจากประเทศอะไรถูกกะโหลกกะลาอะไรอย่างเงี้ยก็จะเล่นกับเขาอย่างงี้เสร็จปุ๊บนั่งประจำที่หลังจากนั้นทั้งหัวและหน้าจะเป็นของเขาค่ะ
เหรอ อ๋อเขาจะทำสวยไม่สวยเราต้องยอมใช่ไหมคะไม่น่าเราไปไหนมาไหนเลยต้องแต่งหน้าเองไม่มีใครกล้าแต่งหน้าให้เธอเลย
<laughs> ไม่หรอกจริงๆแล้วคือนิสัยเนี่ยจะจะมีเพื่อนที่เป็นสาวประเภทสองนะคะเยอะมากก็เลยจะติดนิสัยแบบนี้ค่อนข้างที่จะเยอะแต่จะเป็นคนพูดเสียงดังเป็นคนผงผางเป็นคนนิสัยเหมือนผู้ชายเป็นคนนิสัยเหมือนกระเทยก็จะเล่นแบบอย่างเงี้ยคนถ้าคนไม่รู้จักจะมองเราว่าเรานี่แบบเฮ้ยอะไรอ่ะวีนหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยทำนองนี้
เออ เนี่ยถ้าเธอแรงอย่างนี้ไปเรื่อยๆคนเขาก็จะเมาส์มอยยิ่งถ้าเธอไม่มีแฟนเป็นผู้ชายก็ต้องคิดว่าเธอเป็นทอมเป็นอะไรหรือเปล่าทำไมดูแรงแรงแรง
โอ๊ยก็ดีสิอยากได้อยู่เนี่ย <laughs> แต่ไม่เห็นจะมีทอมคนไหนหันมาแลเลยค่ะ
เขาก็กลัวกันทั้งนั้นแหละใครเขาก็ขี้หดตดหายหมดเลย
เออดูสิดู
แล้วในวงการ
ดีแล้วค่ะที่กลัวหนูหนูชอบ
ในวงการบันเทิงอ่ะมีคบกับใครบ้างหรือเปล่ายะ
หมายถึงว่า
มีเพื่อนกับเขาบ้างไหมยะ
มีสิคะอาจารย์หนูเป็นคนมีคนคบอยู่นะคะหนูประกาศเลยว่าถ้าเขาไม่คบหนูแต่หนูก็จะคบค่ะถ้าจะเลิกคบไม่เลิกคบค่ะหนูบอกอย่างนี้ค่ะ
ใครอ่ะที่เขากล้าคบ ใครอะใครที่สนิทกันขนาดนั้นนะใคร
ก็มีกระแตสุภักษรนะคะชัยมังคลค่ะแล้วก็คุณเมย์พิชนาสาขาก็สองคนพอค่ะกบกิบ
อ๋อ อ๋อ อ๋อเธอคบกับเธอคบกับยายเมย์ด้วยเหรอ
ที่เหลือให้เป็นนอกวงการไป ใช่ค่ะทำไมคะ
ยายเมย์เค็มจะตายไป
หนูเค็มกว่าค่ะ
เหรอเขาขายข้าวหนงข้าวเหนียวอุ้ยสารพัดจะหาเงินนะยายเมย์อะ
<laughs> ค่ะ ใช่
เปิดร้านลงร้านเหล้าร้านผับติ๋มส่งติ๋มซำไม่นี่อะไรเป็นเงินเอาหมด
ค่ะ ค่ะเจ๊งหมดเลยค่ะ
ว้ายตายแล้ว ไม่เจ๊งหรอกนะเขาขายได้
ค่ะไม่มีเวลาไม่มีเวลาอืม
เออใช่ค่ะหนูสนิทกันประมาณไหนคะกับเพื่อนสองคนนี่คือหมายความว่า
สนิทมากค่ะ
วันหยุดก็ไปเที่ยวกันมีอะไรก็โทรหากันเหรอคะ
ค่ะ อย่างเมพิชนาธนี่คือรู้จักกันมาตั้งแต่เริ่มเข้าวงการ นะคะนานมากก็ก็ตั้งแต่อายุสิบเจ็ดเนี่ยเมย์นี่ประมาณอายุสิบเจ็ดได้ค่ะเข้าวงการมาแรกๆแต่กับกระแตเนี่ยจะมาสนิททีหลังกระแตนี่จะมาสนิทตอนช่วงที่รู้จักกับเป็นกับพี่อานัสอะค่ะเพราะว่าตอนนั้นกระแตคบกับพี่เอ็กซ์ทิตินันและพี่เอ็กซ์ทิตินันนี่เป็นเพื่อนกับพี่อานัสเราก็เลยได้รู้จักกันกับกระแตแล้วก็เลยสนิทกันมากทุกวันนี้กับกระแตเนี่ยเวลาไปไหนมาไหนก็จะไปด้วยกันเป็นกลุ่ม
อื ม อื ม
กลุ่มใหญ่เลยค่ะ แล้วก็จะไปทานข้าวไปนู่นไปนี่ไปทำบุญไปอะไรอย่างเงี้ยกับเมย์นี่เมื่อก่อนก็จะสนิทกันแต่ช่วงนี้กับเมย์เนี่ยจะค่อนข้างห่างหน่อย เพราะว่าด้วยงานอะไรอย่างเงี้ยด้วยค่ะอืมงานเยอะถูกต้องค่ะ
เมย์เขางานเยอะเหมือนกัน ใช่ค่ะ
แต่กับกระแตเนี่ยบ้านใกล้บ้านบ้านอยู่ใกล้กันกับบ้านหนูก็เลยจะได้เจอกันบ่อยบ่อยกว่า
โอ้ยเวลาออกงานไปรวมกันทีตายยังกับป่าช้าแตกเลยสี่สามคนเนี่ย
ถูกต้องค่ะตลาดตลาดสดนี่ต้องไหว้อะ
เหรอคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ค่ะมีคนเขาบอกพอรวมกันแล้วแรงเกินจริงหรือเปล่าคะทั้งสามสาวเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ทราบว่าใครจะมองยังไงนะคะ แต่เรามีความรู้สึกว่าเราก็ คุยกันแบบอย่างเงี้ยแล้วเราเข้าใจกันแบบนี้ แล้วเราคิดว่าคนรอบข้างเข้าใจแล้วก็โอเค
ค่ะ
เราก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ที่จะแบบว่าจะต้องซอฟต์ความแรงอะไรอย่างเงี้ยของเราลงไปเพื่อให้ใครๆหลาย
อืม
ๆ คนมามองว่าอุ๊ยตายละ หน่อมแน้มจังเลยหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่มีคนเขาก็บอกว่าในความที่เธอดูแจะจแหวนจแหวนอย่างเงี้ยนะคะดูจะเก่งกาจร้ายกาจแต่ถ้ายามที่เธออยู่คนเดียว
ค่ะ ค่ะ
เธอก็เป็นคนที่เหมือนประมาณซึมซึมเสื่องเสื่องแล้วก็เป็นคนมีโลกส่วนตัวคิดนู่นคิดนี่เปิ้ลเป็นคนมีโลกส่วนตัวสูงมาก
ใช่ค่ะ สูงมาก <laughs> สูงมาก คือเวลากลับบ้านเนี่ยค่ะ ก็จะสวัสดีค่ะ พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ย กินข้องกินข้าวคุยจะอยู่กันประมาณชั่วโมงนึงที่เหลือเวลานี่คือจะอยู่แต่ในห้องตัวเองอย่างเดียว
โอ้เธอทำอะไรอ่ะ
จะอยู่ในห้องคนเดียว ก็ทำนู่นทำนี่ฟังเพลงแบบอะไรไปเรื่อยเปื่อยดูทีวี
เอารูปเอารูปอานัทมาดูแล้วก็
<laughs> แล้วก็
หรือเปล่า
<laughs> นึกว่าเอารูปมาดูแล้วไปทำอย่างอื่น
ว้ายตายแล้ว แม่คนนี้แรงนะยะ
<laughs> ไม่เอารูปมาดูแล้วก็แบบเพ้อฝันจินตนาการ
เออไม่รู้แหละ
แต่งมา
ไม่รู้แหละ ตายเอารูปอานัทมาแล้วทำอย่างอื่นแปลว่าอะไรยะ
<laughs> มันแปลได้หลายความหมายเนี่ย
แรงนะยะแม่ลูกสาวใช่คนนี้ตาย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  สรุปแล้วโลกส่วนตัวสูงจริงเหรอคะ
ล้อเล่นล้อเล่น โลกส่วนตัวก็เป็นคนค่อนข้างที่จะโลกส่วนตัวสูงก็คือถ้าอยู่คนเดียวนะคะก็จะไปอยู่ในห้องก็จะอยู่คนเดียว
อืม
อยู่ดูทีวี ดูแบบทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะฟังเพลงแบบดูอะไรเรื่อยเปื่อยนอนบ้างอะไรบ้าง
อืม นุ่ง นุ่งเกงในกับยกทรงอย่างละตัวเดินรอบห้องเก็บโน่นเก็บ
ไม่ใส่อะไรเลย
ว้ายแก้ผ้าอยู่ในห้องอีกต่างหากนะคะ
<laughs> ล้อเล่นค่ะล้อเล่นล้อเล่นอยู่ที่บ้านเนี่ยเป็นป้ามากค่ะ ขอบอกชุดนอนนี่ถ้าใครได้เห็นคือตื่นเช้าขึ้นมาจะแบบเฮ้ยใช่จริงเหรอ คือภาพที่ที่เธอเป็นจริงเหรอ
มันติดชุดไหนก็เป็นชุดนั้นไม่ใส่สบาย
ติดชุดคุณแม่ค่ะติดชุดคุณแม่ที่เสียไปคือเป็นชุดแบบขอโทษนะคะเป็นชุดคุยายเป็นคอกระเช้าเป็นกระโปรงยาวแล้วเป็นซิปรูดอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์เห็นปะแล้วลายดอกๆอย่างนั้นนะคะหนูใส่อย่างนั้นอยู่บ้าน
คอกระเช้า มันก็สบายด
ขาดด้วยสีบายดีค่ะ แล้วก็แบบว่าลมปิว
ค่ะเปิ้ลคะถ้าอาจารย์ถามว่าระหว่างเพื่อนของหนูสองคนนะคะมีเมเมพิษใช่ไหมคะกับกระแตแล้วก็หนูสามคนถ้าจัดอันดับนะคะว่าจะมีคนที่มีโอกาสแต่งงานถือว่าใครจะมีสิทธิ์ปิ้วไปก่อนคะ
ค่ะ ค่ะ หนูว่าหนูมั้งคะ <laughs> หาแฟนให้ได้ก่อนไหม <laughs>
ถ้าเริ่มต้นนับหนึ่งนะคะ ที่แม่นี่นะคะเดียนว่าทั้งกวนนี้คงหาสามีไม่ได้หมดละค่ะ ตายตายตาย
ไม่อาจารย์เคยเห็นเขาพูดไหมคะคนที่แบบว่าเหมือนมาที่หลังแล้วมันแบบว่ามาแรงแซงโค้งค่ะตอนนี้เพื่อนหนูทั้งสองคนหัวใจกำลังหวานชื่นเป็นสีชมพูแต่ของหนูโลกเป็นสีเทาแต่ไม่แน่อยู่ดีวันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้หนูอาจจะสะดุดกองขี้หมาแล้วเจอเนื้อคู่แล้วแต่งเลยก็ได้นะคะอาจารย์ใครจะไปทราบ
ค่ะ ค่ะพอสะดุดกองขี้หมาก็ไปเจอผู้ชายนะคะไม่ตาบอดก็หูหนวกอะค่ะอย่างน้อยที่สุดวิทยุก็ไม่ต้องซื้อทีวีก็ไม่ต้องเปิดนะคะแม่นี่
ใช่ค่ะไม่ได้เห็น
ทั้งวันเลยนะคะ
อ้าวเขาก็จะนั่งฟังหนูอย่างเดียวพูดอย่างเดียวสิคะ
ค่ะใช่ค่ะเปิ้ลคะอาจารย์ถามอีกนิดหนึ่งนะคะ
ค่ะ
ดาราส่วนใหญ่เขาจะต้องแต่งตัวว่าว่าแหวมแหวมออกงานสังคมเป็นข่าวนั่นนี่นู่นตลอดเวลาไม่ให้มันหายไปเดี๋ยวหางานทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แม่นี่ไม่ออกงานเลยไม่มีใครเชิญหล่อนหรือเขาไม่ต้องการให้หล่อนออกสังคมหรือเธอเบื่อ
ไม่ค่อยออกงานค่ะ เอาจริงๆนะคะเห็นหนูอย่างนี้หนูเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยบางทีหนูกลัวว่าใส่ชุดนี้ไปงานจะเวอร์เกินไปไหมเอ๊ะใส่ชุดนี้ไปงานคนเขาจะถ่ายรูปเราหรือเปล่าใส่ชุดนี้ไปงานเอ๊ะเจ๊จ๋าจะให้ไฟแดงไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีเรื่องที่คิดในสมองเยอะแยะ
อืม อืม แล้ววันนี้เธอมั่นใจในชุดเธอไหมเนี่ย
อันนี้หนูมั่นใจในชุดของหนูมากเพราะนี่มันเป็นชุดร้านของหนูค่ะอาจารย์
อ๋อชุดของร้านตัวเอง
หนู ใช่ค่ะชุดของร้านหนูนะคะ Naughty
อ๋อค่ะช่วยกันซื้อหน่อยนะคะ
Naughty Chicky Girl นะคะขายใน Instagram ค่ะเข้าไปดูได้เลยนะคะซื้อได้ค่ะแต่ว่าชุดนี้เป็นชุดคอลเลกชันที่แล้วหนูมั่นใจมากค่ะอาจารย์ปรบมือ
เดียนขอไม่เดียนขอไม่ใช้คำว่าเยอะนะคะ
ขายของ เยอะ
เดียนเดียนขอใช้คำว่ามากเกินค่ะ
เยอะค่ะ พาเพื่อนบอกว่าภรรยาดีไป
แน่ฉันจะเตือนเธอนะเปิ้ล
ค่ะ ค่ะ
เวลาจะออกงานอ่ะต่อให้ใส่ชุดของร้านตัวเองแกต้องระวังนะ
ค่ะ
มันมีโทรทัศน์อยู่รายการหนึ่ง
ทำไมคะ
อีนางเจ๊แหม่มนะมันคอยดูรายการอยู่แล้วมันก็บอกดาราคนไหนแต่งตัวไม่เลิศก็ร่วง
เออเออก็นั่นน่ะสิคะ
พอเวลาร่วงทีหนึ่งนะอีนางเจ๊แหม่มด่าเละเลยระวังปากอีนางคนนั้นนะ
เนี่ยก็นั่นน่ะก็นั่นน่ะสิคะหนูกลัวอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบบางทีแบบเวลาไปงานเราจะคิดเยอะถูกต้องไหมคะเราจะคิดเยอะว่าเราจะทำผมทรงอะไรดีจะใส่ชุดอะไรดีอย่างนั้นงี้บางทีมาเขียนว่าชุดกับผมไม่เข้ากันบ้างอะไรบ้างกระเป๋าจะถือโอ๊ยต้องหาอะไรเยอะแยะบางทีก็เลย
อ๋อ ใช่ค่ะ อ่า
อืมขอเป็นบางงานขอเป็นไม่แต่บางทีเราถ่ายละครด้วยอะไรด้วยเพราะว่าเราเป็นมนุษย์ละครค่ะแล้วบางทีเราเจอละครที่ถ่ายไป
อยู่บ้านดีกว่าใช่ไหมคะอ่ะ ค่ะ
on air ซะเอ่อ on air ไปซะส่วนใหญ่ก็เลยแบบว่า
ออกงานไม่ได้เวลาไม่คงที่
มันไม่ทันใช่ค่ะที่เราจะต้องไปหาชุดไปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าบางงานที่เขาเชิญจริงๆแล้วมันแบบว่าสำคัญมากๆจริงๆหนูก็ไปนะคะไม่ใช่ว่าแบบไม่ไปเลยมีงานที่ไปไปบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะอ่ะโอเคค่ะคุณผู้ชมค่ะงานเยอะค่ะก็ออกงานบ้างโดยเฉพาะงานที่ต้องเลือกแล้วก็ต้องมีความมั่นใจในตัวเองและที่สำคัญชุดที่ใส่ต้องเป็นชุดของร้านตัวเองนะคะ <laughs> ขอขอบคุณสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนวัตกรรมใหม่เพื่อการดูแลรูปร่างและ วี คิว เท็น สวยครบสูตรภายในหนึ่งเม็ดเดี๋ยวเคลียร์ต่อช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดยสลินเอ็กซ์เพรสผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร นวัตกรรมใหม่เพื่อดูแลรูปร่าง
วี คิว เท็น สวยครบสูตรภายใน หนึ่ง เม็ดซื้อวันนี้รับฟรีอีกหนึ่งกล่องทันที โทร ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ สาม เก้า เก้า เก้า